สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมนายแสงเจ้าชายซาดิสครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่วัดสี่แยกเจริญพร จังหวัดนครปฐมนะครับเราก็จะมาสำรวจสถานที่ในช่วงที่ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ ถึงแม้จะมีมาตรการที่ป้องกันโควิดอยู่ แต่ว่า ก็ยังมีประชาชนบางส่วนนะครับที่มา ท่องเที่ยวนะครับ ทำให้เรานั้นอยากจะมาสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งครับ ซึ่งทุกคนอาจจะได้มาถ่ายรูปหรือบางคนยังอาจจะไม่ได้มาไปกันเลยครับ Let's go เอาละครับเราก็มา กัน ในส่วนของตรงกลางวัดนะครับ ซึ่งก็มีจุดถ่ายรูปนะจุดถ่ายรูปแต่สิ่งที่เราได้เห็น นะครับ ก็คือมีรูปปั้นที่กำลังใส่แมสอยู่นะครับเนี่ยเพื่อเป็นการบอกบอกว่า สถานการณ์โควิดในช่วงนี้เราจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคนนี้ปิดให้แน่นหน่อย โอเค ปิดให้แน่นหน่อยนะ ป้องกันป้องกันป้องกัน เยี่ยม แล้วเราก็ได้ สังเกตกันนะครับว่า ทุ่งทานตะวันนั้นยังไม่เจริญเติบโตสักเท่าไหร่ เฮ้ยทำไมคนนี้ทำไมไม่ปิดผ้าปิดปากให้มันแน่นๆ เออ ดูสิ อ๋อผ้าขาด โอเค เยี่ยม นี่แหละครับ ก็มีจุดที่นั่งนะ และก็มีรถ เก่าๆนะครับ ที่มาจอด ตรงนี้นะครับ จักรยานเก่านะครับก็รถคันนี้ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มี และก่อนที่เราจะเข้านะครับนี่โปรดทราบครับ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ก็ให้ทำตาม นี่แหละครับห้า ข้อนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าได้แล้ว และจุดตรงนี้ครับ คือระหว่างที่นักท่องเที่ยวนะครับ ที่อาจจะเป็นชาวเมียนมานะครับ ที่จะมาที่แห่งนี้ก็มีภาษา เมียนมานะครับสำหรับ การแนะนำนะครับ และก็นี่ครับนี่แอปไทยชนะครับสำหรับคนที่ เข้ามานะครับ และนี่ เราก็ได้เข้ากันนะนะ ซอยมันก็ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะทุกคนมีรถมีทางเข้านะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็น
วันนี้สร้างทำวัด ถือว่าเป็นบุญใหญ่
ทางวงกตอะไรหรือเปล่านะถ้าที่มาถ่ายก็สวยดีนะ
กินก็คือซื้อกระเบื้อง
เดินมาเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆกันครับว่ามันมีอะไรกันบ้าง
อันนี้เป็นเครื่องเย็นกายจิตประสิทธิผล
นะ ตอนนี้ก็คือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะ
เราได้ร่มเย็นเป็นเงากำบังตน
แต่ก็ไม่มีทางเดินแล้วนะดูสิ นี่มี รถทางตรงกลางตรงนี้
กับเสกุศลบุญบารมีทวี
แล้วก็มีเดอะฮักเต็มไปหมดเลย นะ ผมไม่รู้ว่า
บุญสร้างกระเบื้องพี่น้องนะ
เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ของวัดนี้หรือเปล่าที่สามารถ
ลงศพประดอกเคราะห์ต่อชะตา
ป้องกันโควิดได้นะ ขนาดเดอะฮักยังใส่แมสเลยเห็นไหม
อันนี้จะเป็นเจ้าภาพอิฐหิน
ต่อให้แข็งแรงแข็งแกร่งแค่ไหน
ทรายก็ตามมัธยาศัย
ก็ใส่แมสอยู่ดีครับป้องกันโควิดนี่เอง
ถุงละหนึ่งร้อย
นอกจากที่เราจะได้มาท่องเที่ยวถ่ายรูป
เราเมื่อก่อนยังไม่ได้จ้างพี่น้อง
ที่ทุ่งทานตะวันนะครับก็มีร้านค้าต่างๆนะครับที่มาตั้งกัน
อันนี้ถุงละหนึ่งร้อย
สำหรับผู้ที่ อยากจะมาจับจ่ายใช้สอยกันแถวนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามีโครงการคนละครึ่งหรือเปล่านะ ค่ะตรงนี้ครับก็มีทางเดินเข้าไปด้วยนะครับ
อันนี้แจกข้าวสารแจกปูนด้วยตีๆเนี่ยหลายแสนพี่น้องครับ
นี่เดอะฮัก ยังใส่แมสเลยอะแต่ผมอยากจะปรับให้มันคุมดีๆหน่อย
มีโอกาสก็ไปสดชื่นกันหน่อยครับไปทำบุญแล้วไปสู่นำไร
นะ แต่เราก็ไม่สามารถไปทำได้คน ส่วนมากก็จะมี รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่
กับล่วงลับดับขันไปไม่ต้องไปนั่งตัวต่อนรกนะครับ
เก่าแล้วนะเอามาประดับไว้นะครับ เพื่อความสวยงามสำหรับ
ขึ้นนรกหรือสวรรค์
ทุ่งทานตะวัน ที่แห่งนี้นะ
ทั้งบุญทั้งบาป
นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากเออถ่ายกับ
เขาจะได้รู้เขาจะได้ทราบนะ
ดอกทานตะวันนะแต่ก็ไม่รู้ว่า เออเมล็ดทานตะวันมันอยู่ตรงไหนนะที่เขาว่าเขากินกันแต่ว่าเราไปกินไม่ได้นะ
เขาจะได้อนุโมทนา มีโอกาสจะเป็นเจ้าภาพข้าวสารแจกทานกับหลวงพ่อก็ตามมัธยาศัย
<laughs> แต่ก็เห็นนะแล้วทุ่ง ดอกทานตะวันนั้นก็หันไปทาง
ครับรับดอกไม้ธูปเทียนทองข้างในเลยเจ้าค่ะ
พระอาทิตย์ตรงฝั่งนู้นนะแต่ ดูนะ มันก็หันไปตามทิศทางของแสงอาทิตย์นะทุกคนเดี๋ยวเราไป
หรือจะไปเท ตะวันก็คือนะพี่น้องนะในถังสีน้ำเงินเนี่ย
สำรวจ กันต่อเลย เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน จุดสุดท้ายของวัดสี่แยกเจริญพรแล้วนะครับ ก็มีดอกไม้ต่างๆนะครับที่ ปลูกไว้อยู่นะก็อาจจะยังไม่โตอย่างเต็มที่มีงั้นดอกบานไม่รู้โรยแล้วก็ สถานที่ที่สำหรับการนั่งนะครับมาถ่ายรูปต่างๆนะนี่ยินดีต้อนรับนะครับก็มีเนี่ยครับ มีกังหันลมนะ แล้วก็ มีพืชผัก ต่างๆนะที่อยู่ในแห่งนี้แล้วก็มีดอกสีเหลืองนะผมไม่รู้ว่าดอกอะไร แล้วก็ดอกไอ้ตรงสี ม่วงฝั่งนู้นนะผมก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรแต่ก็นะ และนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะ น่าจะสลับมา นั่ง แคมป์ตรงฟางตรงนี้นะ อ้าว นี่ ไม่ดีเลยนะใครทิ้งแมสไว้ตรงนี้นะทุกคน ผมไม่รู้ว่าแมสนี้มันมีคนใช้อะไรหรือเปล่านะ แต่เพื่อความปลอดภัยก็คือทิ้งดีกว่า แต่ก็นะ เราไม่สมควรที่จะนำมาทิ้งกันเรี่ยราดกันตรงนี้ถังขยะก็อยู่ตรงนี้ แหม อ่ะโอเค ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ sanksadiz ใน อี พี นี้นะครับ เรามาสำรวจทุ่งทานตะวันและก็สถานที่ท่องเที่ยว ที่ อยู่ในช่วงของใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับก็มีคนมาบ้างนะครับ แนะนำนะครับให้สวม หน้ากากอนามัยและจะล้างมือล้างมือให้สะอาดนะครับ ถึงแม้จะ มีการผ่อนปลนนิดหน่อยอารมณ์อร่วยนิดหน่อย แต่ว่ารักษาความปลอดภัยในส่วนของตัวเองด้วยนะครับ และส่วนรวมด้วยครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้วยกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่กำลังจะมาครับ เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ